โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับผม สิ่งที่จะมาในหลังเกมอัปเดตเนี่ยบอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์เล็กน้อยนะครับผม มีเซอร์ไพรส์เล็กน้อยนะฮะ โอเค มา อันดับแรกครับผมนั่นก็จะเป็นเอ่อ mobile สี่ปีนะฮะฉลองครบรอบสี่ปี mobile นะ เหมือนจะเป็นอันเดิมนะครับผมก็คือโรนโดนะฮะ Iconic Moment โรนโดก็คือแจกฟรีนั่นแหละนะฮะ แต่ยังไม่หมดเวลานะฮะยังไม่หมดเวลาสำหรับคนที่แบบมือใหม่ที่กำลังเข้ามาเล่นช่วงนี้นะครับผมนะฮะมือใหม่ที่กำลังมาเล่นช่วงนี้ส่วน ส่วนพวกเราเนี่ยที่เล่นผ่านๆมาแล้วก็จะได้กันทุกคนแล้วสำหรับ Iconic Moment ของโรนัลโดนะฮะเป็นเวอร์ชันของยูเวนตุสยืนหน้าเป้าหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผมส่วนผู้เล่นใหม่ก็ยังสามารถได้รับอยู่สำหรับโรนัลโดนะ นะฮะยังสามารถได้รับอยู่ระยะเวลาก็คือวันที่ ยี่สิบ เดือน ห้า จนถึงวันที่ สิบสอง เดือน เจ็ด เลยนะครับผมก็อีกเดือนนึงนะครับผมเดือนกว่าๆนั่นแหละนะฮะเดือนกว่าๆก็ใครที่เพิ่งเล่นในช่วงนี้ก็ยังได้รับโรนัลโดอยู่นะนะฮะยังได้รับ Iconic Moment โรนัลโดอยู่โอเค อันนี้ก็โคโรมิอาจจะแจ้งไว้ให้ทราบหรืออะไรสักอย่างนะครับผม แต่ก็เป็นเอ่อโรนัลโดเวอร์ชันที่เราได้นั่นแหละนะโอเคแล้วก็จะมี Iconic Moment ของอ่าคากาวะนะครับผมคากาวะอันนี้มาหนึ่งนะฮะแล้วก็มีคุโบะแคมเปญนะครับผมแจกเอ่อเทรนเนอร์สามดาวสามสิบอันแล้วก็จะมีนัดล่าสุดก็จะอีกยี่สิบก็จะเป็นห้าสิบอันนะครับผมเทรนเนอร์สามดาวห้าสิบอันทั้งหมดนะฮะโอเคถือว่าของฟรีนะฮะสุดๆแล้วก็มีคือ moment ของนากาตะนะฮะโอเคเจลีกนะครับผมแล้วก็มี feature นะครับผมนะฮะแต่เป็นไม่ใช่ของไม่ใช่ของเวอร์ไวนะฮะเป็นของเจลีกนะครับผม Player Week ของเจลีกนะก็ยังมาเหมือนเดิมนะแต่ของเวอร์ไวไม่มีนะฮะโอเค แล้วก็จะมีเอ่อ Iconic Moment ที่ถูกอัปเดตเข้ามาในอ่า eFootball Point นะครับผมก็จะมาในวันนี้เลยนะฮะวันที่สามก็คือมีเบคเคนบาวเออร์มอริเอนเตสแล้วก็วิเอรา เชี่ยวิเอรากับเบคเคนเนี่ยไม่อย่างเอาเลยนะ น่าเอามากนะครับผมเราดูว่ามันเท่าไหร่นะนะฮะรอดูรอดูต้องรีบใช้นะทุกคนนะ eFootball Point ต้องรีบใช้มันมีเวลานะครับผมมีระยะเวลาหมดเหมือนกันนะถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวสะสมไว้เอ้ยเยอะเยอะเยอะเนี่ยแป๊บเดียว แป๊บเดียวนะครับผมหมดนะฮะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้หรือเปล่าโอ้มีอีกนะครับผมก็จะเป็นโอกาซากินะฮะ Iconic Moment แล้วก็มีโอโนะนะฮะเยอะชิบหาย แล้วก็คุโบะก็ยังอยู่นะน่าจะเป็นตัวเดิมนะฮะน่าจะเป็นตัวเดิมนะ Iconic Moment คุโบะก็น่าสนนะยังมีเวลาล่าอยู่นะฮะ ยังมีเวลาล่าอยู่สำหรับ Iconic Moment ของคุโบะนะฮะแล้วก็จะมีเอ่อมิอุระก็ยังอยู่นะใน Iconic Moment แล้วก็อินเตอร์มิลานนะครับผม นี่แหละเซอร์ไพรส์ตัวนี้แหละ เซอร์ไพรส์ตัวนี้แหละนะครับผม Iconic Moment ของอินเตอร์มิลานวะนะก็จะมีเอ่อเซโมราโนนะฮะลูฟิโก้แล้วก็มัสเทอุสนะครับผมสามคนนี้เลยนะฮะอาทิตย์นี้หมดแล้วนะครับผม อาทิตย์นี้จะเปิดของใครนะฮะ Iconic Moment คือเยอะมาก ถ้าส่วนตัวนะ ถ้าคุ้มๆเลยนะ ถ้าคุ้มๆก็คูโบะว่ะ จริงๆ ถ้าถ้าคุ้มๆเลยคูโบะคูโบะคุ้มสุดนะแต่เราดูตัวอื่นอาจจะเด็ดด้วยก็ได้นะนะเปิดเปิดอย่างละพันได้ปะ เปิดอย่างละพันได้ปะมันก็น่าจะได้นะนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมก็ก็มาเยอะรอบนี้มาเยอะเยอะมากๆนะฮะสำหรับ Iconic Moment กะแบบกะแบบ <laughs> ก็เยอะเยอะไปนะครับผม เยอะไปเลือกเปิดไม่ถูกนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผม วันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.